ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยก็ถือว่าเป็นศัตรูคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องโจมตีค่ะอะไรก็ได้นะคะที่โจมตีและทำให้คะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยลดลงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาพรรคเพื่อไทยไปปราศัยที่ไหนนอกจากจะพูดถึงนโยบายตัวเองแล้วก็ยังมีการพาดพิงไปถึงนโยบายกัญชา
อ่า ครับ
ยังมีการพาดพิงไปถึงเรื่องที่ว่าเลือกสสพรรคนี้แต่คุณอาจจะได้อีกคนนึงมาเป็นนายกก็ได้เนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดคุณสุประชัยโพแก้วขออภัยคุณสุประชัยโพสุหรือว่าครูแก้ว
อืม <laughs> นะ
<laughs> รวมกันเฉยเลยนะคะคุณสุประชัยโพสุหรือว่าครูแก้วไปแจ้งความดำเนินคดีกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด4คนด้วยกันค่ะมีคุณเศรษฐาทวีสินคุณอดิศรเพียงเกตคุณจตุรนต์ฉายแสงและก็คุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะคะมีคลิปวิดีโอในการปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเมื่อ1 พฤษภาคมที่นครพนมเอาไปแจ้งความเป็นหลักฐานด้วยนะคะโดยการปราศัยตอนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เอามาเป็นหลักฐานเนี่ยเขาบอกว่า ก็เป็นการปราศัยของคุณเศรษฐาทวีสินเขาปราศัยว่าการที่ท่านจตุรนต์ฉายแสงได้บอกแล้วถึงความล้มเหลวของรัฐบาลนายกประยุทธ์แต่สิ่งที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์คือภูมิใจไทยพี่น้องครับเขาไม่ได้แค่ร่วมรัฐบาลแล้วเขาไม่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชนเขายังเป็นพรรคที่นำเสนอกัญชามามอมเมาลูกหลานทุกคนรับได้ไหมรับไม่ได้และถ้าเขาบอกว่าสสเขตให้เลือกภูมิใจไทยสสพรรคให้เลือกพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดจะเป็นอย่างนั้นประยุทธ์จะกลับมาอีกครั้งนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานที่ครูแก้วเอาไปแจ้งความนะคะครูแก้วก็บอกการปราศัยแบบนี้ทำให้ตนกับภูมิใจไทยเสียหายและก็ทำให้คนเกิดความสับสนด้วยนะคะก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ครับในภูมิใจไทยครับตอนนี้ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยก็มีคดีกันหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ